แล้วครับ มาส่ง พวก ครับทุกคนก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ จะออกเดินทางต่อ ครับ ขอให้เออทางเร่ไปไปจบ เดี๋ยว อย่างว่าแหละ คนเคยนอนเคยวิ่งซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรให้ผมคนที่เสียชีวิตเนี่ย อายุก็ยังน้อยอ่อนแล้วผมก็ตั้งเท่าไหร่นะผม จะสี่สิบแปดโอ้อ่อนผมสิบสองปี ทุกคน คือว่า ลูกสาวนะ ไป แฟน เห็นแบบนี้แล้วคน แบบนี้คนแต่ก็ธรรมดาเดี๋ยว เดี๋ยววันข้างหน้าต้องเป็นของหน่วยเหมือนกัน ทุกวันเนี้ย เดี๋ยวต้องเป็นของลุง เหมือนกัน ทุกคน ทุกคนตั้งใจแล้วอย่างเงี้ย ถ้าลุงไม่ไม่เผาให้เถอะ ลุงยังตั้งอกตั้งใจที่จะอยู่ของลุงเนี่ย เน้นตั้งใจหน่อยลูก <laughs> เออให้ตาไปอ่าสุขเลย ผมก็ทำได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็ ปู่ย่าตาทวดผมก็อยู่นี่แหละ อ่าติดกระถึง ยายพิมพ์ นะหอแต้มเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นอาจารย์นัด เดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์เปียก นี่แหละถ้าตอนตูนเป็นอะไรไปมันจะเหงา ทุกคน คนเรารู้อยู่กับไปก็ไปง่าย คนแข็งแรง หาปูหาปลา ชอบ เดี๋ยวก็มาละอืมลุงเดี๋ยวเอามาให้ลุงเดี๋ยวมาให้ก็กิน ผลซ้าย ฉันมาไปก่อนเรา วิ่งสมุทรสงครามนนท์วิ่ง คือ งานขาวดำนี่จะพยายามไปทั่ว เหลือนี่ ธรรมดานะ อยู่ก็ทุกข์ นะ ตรงแค่ได้แค่นี้แหละ ยังพื้น เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาอะนั่นอีกทีนะ